สวัสดีครับผมสราวุธนะครับเจ้าของร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าราคายุติธรรมครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูเหรียญ บาทรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับเหรียญช้างสามเศียร เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากมากนะครับ หายากมาก ส่วนใหญ่เป็นเหรียญปลอมครับเจอเป็นแรกเป็นเหรียญที่ปลอมเยอะที่สุดนะครับผม เหรียญนี้ปลอมเหมือนด้วยนะครับเหรียญนี้ปลอมมีรุ่นที่ปลอมเหมือนทั้งปลอมไม่เหมือนอะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับเหรียญแท้เป็นยังไงครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ครับตรงนี้คือชื่อคน แกะบล็อกนะฮะออกัสปาเตครับอ่ะ ออกัสปาเต ดูตรงนี้ฮะตรงพระเนตร จะเป็นมองชัดเจนนะครับ นี่ครับ เหรียญหนึ่งถ้าสภาพสวยๆนะครับ ไม่มีเจาะรูไม่มีเชื่อมห่วง เหรียญหนึ่งสภาพก็หลักแสนครับผมถ้าสภาพสวยๆนะ ห้าหมื่นหนึ่งแสนครับสภาพดีไม่เจาะรูไม่ไม่เชื่อมห่วงฮะ ถ้าเจาะรูนะครับนี่เจาะรูอุดรูมานะครับเนี่ยอย่างนี้อุดรูมาเหรียญหนึ่งก็ประมาณสามหมื่นครับ แต่สภาพก็โอเคนะครับ แต่เสียดายโดนเจาะรูมาตรงนี้ฮะที่อุดรู นี่ครับผม เป็นเหรียญที่ถือว่าหายากมากครับแต่จำนวนผลิตก็ไม่ได้น้อยนะครับเหรียญผลิตจำนวนกว่าหนึ่งล้านเหรียญนะฮะเหรียญนี้รุ่นนี้ แต่สาเหตุที่ทำให้มันหายากก็คือหนึ่งเหรียญผลิตเสร็จจะนำมาใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะพอผลิตเสร็จก็ท่านสวรรคตก่อนครับเลยไม่ได้ใช้ เหรียญนี้ถูกนำมาแจกให้กับขุนนางข้าราชการที่มางานพระราชทานเพลิงศพของท่านนะครับ ทำให้เหรียญนี้อยู่กับขุนนางข้าราชการนะครับ เลยทำให้หายากครับไม่ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในตลาดเท่าไหร่ครับ สภาพสวยๆหายากมากครับตอนนี้ ส่วนใหญ่เจอก็จะมีเจาะรูมั่งอุดรูอย่างนี้บ้างครับเนี่ยครับ อุดรูมั่ง พอมีราคาสูงขึ้นก็มีปลอมตามมานะครับปลอมก็ปลอมเหมือนนะปลอม แล้วก็เป็นเหรียญที่ดูยากมากครับ เหรียญแท้ครับตรงขอบเฟืองฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ตรงขอบเฟืองตรงร่องกลางจะมีเส้นครับจะมีเส้น จะมีเส้นขีดร่องกลางใช่ไหมครับร่องกลางนะจะเป็นเส้นกลางนะครับขีด นี่ครับคือจุดที่ถือว่าจุดตายของเหรียญนะฮะ ที่ซึ่งยังปลอมไม่ได้นะครับนี่ ครับขีดตามร่องเฟืองฮะมีรอยขีดตามร่องเฟืองอ่ะ ขีดเป็นเส้นๆนะฮะเป็นเส้นขนแมวครับตามร่องเฟือง นี่ครับ สภาพสวยไม่เจาะรูไม่เชื่อมห่วงนะฮะเหรียญหนึ่งห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนนะครับเหรียญนี้รับซื้อนะผมรับซื้อ แต่ถ้ามีเจาะรูมีเชื่อมห่วงราคาก็ลดหลั่นลงไปฮะลดหลั่นลงค่อนข้างเยอะครับผมเหรียญหนึ่งก็จะเหลือประมาณ สองสามหมื่นครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยครับ ถ้าพี่ท่านใดมีต้องการขายหรือต้องการให้ดูให้นะส่งรูปมาทาง ไอ ดี LINE at tingnhon นะครับ หรือส่งมาทางเพจ Facebook ร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าราคายุติธรรมครับบาย Sarawut เพจไอ้ลิงก์เพจจะอยู่จะอยู่ใต้คลิปนี้ครับ นี่ครับ ส่งมาดูได้นะครับ ตอบทุกคอมเมนต์ครับ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ